ครับในช่วงนี้ครับสิพาคุณผู้ชมไปพักเบรกกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารกันต่อครับ
เชิญเที่ยวชมอุบลราชธานีเมืองสี่แสง สัมผัสความงามของแสงแรกก่อนใครในสยามที่ผาชนะใด พร้อมเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ริมโขงที่ยาวสุดลูกหูลูกตา สัมผัสกับแสงเทียนในประเพณีแห่เทียนพรรษาที่อร่ามไปทุกพื้นที่ ขับเคลื่อนด้วยความศรัทธาและความงามแห่งธรรมะ สัมผัสแสงธรรมที่ส่องประกายจับต้องได้ที่วัดภูพร้าว แหล่งแห่งความสงบศรัทธาที่เมื่อเข้าไปแล้วหัวใจจะได้สัมผัสถึงความสงบสุข สัมผัสความยิ่งใหญ่ของแสงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขื่อนสิรินธรสะท้อนความสดใสและพลังงานแห่งอนาคต มาเที่ยวอุบลทั้งมีความสุข สนุกและปลอดภัย